สวัสดีค่ะ วันนี้มากินตำซั่วตีนไก่ค่ะนี่เลย อยากกินมาก อยากกินมานานแล้วอยากแทะตีนไก่ค่ะทุกคนมิ้นตำเองนะ โอ้ <laughs> เยอะอีกแล้วผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้นะแบบว่า กะปริมาณไม่ถูกนะคะ อยู่ในครกค่ะ มีผักกระเฉดด้วยนะที่มันเยอะเพราะว่ามิ้นใส่ผักนี่ไงใส่ผักแล้วตีนไก่มันใหญ่ไงชิ้นมันใหญ่ ดูผักกระเฉดเป็นก้อนเลยจ้าไม่รู้ตำยังไงนะเป็นก้อนเลย ตำใส่กระเฉดอร่อยมาก หาขนมจีนแทบจะหาไม่เจอ มีแต่ผัก ตีนไก่ ไม่เปื่อยมากค่ะ เหนียวเหนียว ดูตีนไก่ มันต้มแบบต้มเป็นแบบต้มยำอะค่ะ ต้มแล้วก็ล้างน้ำ ตีนไก่เหนียวดีมาก หนุบหนับ นัวมาก ใส่ชูรส <laughs> ขาดชูรสไม่ได้นะคะยำขนมจีนอะ ตั้งแต่ยำขนมจีนมาอันนี้อร่อยมากเลยอะ แล้วแบบรอบหน้าก็ทำให้อร่อยเหมือนแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ แต่ละรอบรสชาติไม่เคยเหมือนกันเลยอะ ปกติอะ เวลาต้มนะมิ้นกะเวลามิ้นกะแบบไม่ได้สักทีบางทีก็เปื่อยเกินบางทีก็แบบพอดีอะไรเงี้ยวันนี้มิ้นก็เลยตั้งเวลาเลย30 นาทีโอ้เป๊ะเลยค่ะ เหนียวหนุบกำลังดี บางคนเห็นเขา แทะตีนไก่แบบเรียบร้อยมากเลย ทำไม่ได้อะเหมือนเขาอะ บางทีนะ กินอะไรนะโอ้โหต้องมีทิชชู่อะ สมใจอยาก อยากกินตีนไก่มาหลายวันแล้วด้วย มะเขือเทศไม่กินได้ไหม ชอบกินสดค่ะไม่ชอบกินแบบว่า เหมือนมิ้นใส่มาให้แบบว่า ให้มันสวยเฉย พอไม่ใส่ปุ๊บมันซีดไปเลยเห็นปะ รู้สึกว่ามันเกะกะมากเลยอะ <laughs> มันบดบังไอ้นี้ ขนมจีนมิ้นหมด อร่อยอะ ผักกระเฉด ได้มันอ่อนๆเลยค่ะทุกคน ดีดนะ โอ้ยขนมจุงขนมจีน เห็ดฟางค่ะทุกคน ต่อไปนะ รู้ละ เวลากินตีนไก่ก็ตำตีนไก่อย่างเดียว ไม่รู้จะกินอันไหนก่อนพอมันมีขนมจีนด้วยมีตีนไก่ด้วย จริงๆเลยวันนี้หลักๆอ่ะ อยากกินตีนไก่ค่ะทุกคน จะเหมือนหลายใจนะ อยากใส่แบบเป็นซั่วเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย อร่อย อร่อยมาก หน้าตาไม่น่ากินนะ แต่มิ้นจะบอกนัวมาก แล้วก็แบบตั้งแต่ตำมา อันนี้อร่อยสุด เอาจริงๆ โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปยาวเกิน มิ้นจะตัดให้เหลือแค่ 10 นาทีพอ โอเคค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ